สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยทีม EstCola เอาชนะ U ยี่สิบเอ็ด เวียดนาม ในการแข่งขัน VTV Cup สองพันยี่สิบห้า กลุ่ม B เกมที่ สอง ที่ประเทศเวียดนาม ในเกมนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้ชื่อทีม EstCola ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เล่น U ยี่สิบเอ็ด และก็มีรุ่นพี่ที่อายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ต้องเจอกับทีมเจ้าถิ่นอย่างเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งแพ้ต่อทีมไต้หวันไปอย่างขาดลอยในเกมนัดที่แล้ว ซึ่งผลการแข่งขันในเกมนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทย EstCola เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต สามสิบสามต่อสามสิบเอ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด โดยในเกมนัดต่อไปทีม EstCola จะพบกับทีมไต้หวันในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อย่างน้อยในเกมนี้ ทีมเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ยังมีรูปแบบการเล่นที่ดูดีขึ้น กว่าเกมที่แพ้ไต้หวัน สามต่อศูนย์ เซต หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการแข่งขันรายการนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า จงดูผู้เล่นของทีมชาติไทยเป็นตัวอย่าง พวกเขาเสียเปรียบในการเล่น ห้า เซตจากเกมเมื่อวานนี้ แต่ในวันนี้พวกเขายังมีพละกำลังในการต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ได้โปรดอย่าเรียกชื่อทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด เพราะพวกเขาใช้ผู้เล่นที่เกิดก่อนคศสองพัน ถึง สอง คน ซึ่งก็ควรเรียกชื่อพวกเขาว่าทีม EstCola ไทยแลนด์มากกว่า ก็เป็นเพราะว่าในกราฟิกการแข่งขัน ทางเวียดนามได้ขึ้นกราฟิกว่าทีมไทย U ยี่สิบเอ็ด จึงทำให้ชาวเวียดนามเข้าใจแบบนั้นนะครับ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า โอเค อย่างน้อยก็ไม่แพ้ สามต่อศูนย์ เซต ฉันก็ถือว่าพอใจกับผลการแข่งขันในวันนี้ และรูปเกมในวันนี้อยู่บ้าง ถึงแม้ว่าจะเสียดายในการแข่งขันเซตแรก มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของทีมชาติไทยยังเหนือกว่าผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามในทุกระดับ สิ่งเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นต่อไป ถ้ารัฐบาลเวียดนามไม่ช่วยสนับสนุนในเรื่องงบประมาณในการแข่งขันวอลเลย์บอล ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับรายการ VTV Cup ของพวกเขาในครั้งนี้ว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมรายการ VTV Cup ถึงไม่ใช้ผู้บรรยายภาษาอังกฤษ เพราะมันดูเหมือนการแข่งขันระดับท้องถิ่นเท่านั้น ซึ่งมันดูไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า นั่นไม่ใช่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะพวกเขามีผู้เล่นอย่างหมายเลขหกที่เกิดก่อนคศสองพัน ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราก็สู้กับทีมผสมของทีมชาติไทยได้อย่างดูดี และจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับในเรื่องนี้ว่า จริงอยู่ที่พวกเขาใช้ผู้เล่นชุดผสม แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด และนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นที่มีอายุน้อยของทีมชาติไทย ยังแข่งขันอยู่ที่วอลเลย์บอลเนชั่นลีก แบบนี้มันก็พอพิสูจน์ได้ว่าวอลเลย์บอลของเวียดนามยังอ่อนแอ ดังนั้นอย่าพยายามหาข้อแก้ตัวอีกเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมที่แล้วทีมชาติไทยเล่นถึงเซตที่ห้า ซึ่งเจอกับแชมป์เก่าด้วย พวกเขาควรจะเสียกำลังไปมากกว่านี้ แต่ทำไมทุกอย่างมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผู้เล่นของทีมชาติไทยยังเล่นได้ดีอยู่ในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขาตรงนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขัน VTV Cup ในปีนี้จะแพ้ทั้งสามเกมอย่างแน่นอน แล้วแบบนี้ใครจะมีฝีมือขึ้นมาเติมเต็มให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตล่ะ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า เกมรับของทีมชาติไทยนั้นเหนียวแน่นจริงๆ แต่เกมรุกของเวียดนามก็ทำได้ดีเลย เพียงแต่ขาดโชคเล็กน้อยในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในตอนแรกฉันคิดว่าทีมเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด จะต้องแพ้ทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ เซต แต่ผลการแข่งขันแบบนี้มันก็ยังพอที่จะทำให้ฉันทำใจได้อยู่บ้าง มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อการแข่งขันในเกมนี้ว่า เกมรับในวันนี้ไม่ได้เรื่องเลย การที่เรามีจุดอ่อนในเกมรับ มันจะทำให้ทุกอย่างมันจบลงไปง่ายๆ โค้ชควรแก้ไขในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มีมุมมองต่อทีมชาติไทยในการแข่งขันเกมนี้ว่า ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด หรือทีม EstCola มีทั้งความฟิต การวางบอลที่ยอดเยี่ยม และทัศนคติของนักกีฬาอย่างมืออาชีพ ซึ่งทีมเวียดนามของเราไม่มีเลย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มาวิเคราะห์ในการพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า เกมรับของเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมนี้พังหมด เรามีช่องโหว่หลังบล็อกเยอะมาก ถ้าไม่แก้ไขในเรื่องนี้ เกมไหนๆก็คงจบแบบเดียวกัน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โอเค มันจบแล้วสำหรับทีมเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขัน VTV Cup ในปีนี้ เพราะคงต้องแพ้ให้กับเกมที่ต้องเจอกับคาราเบกาจากรัสเซียอย่างไม่ต้องลุ้นอะไรเลย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบ ระหว่างทีมเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด กับทีมไทย EstCola ในเกมนี้ว่า U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามเล่นแบบไม่มีความฟิตอะไรเลยในเกมนี้ เหมือนขาดการเตรียมตัวที่ดีในการฝึกซ้อม ดูผู้เล่นของทีมไทยสิ พวกเขาแค่ส่งทีมในนาม U ยี่สิบเอ็ด หรือทีม EstCola แต่กลับเล่นได้อย่างกล้าหาญมากกว่าทีมเวียดนามชุดนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า แนวทางของวอลเลย์บอลเวียดนามคงลุ้นได้แค่ทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน เพราะถ้ารอให้ทีมชุดเล็กเติบโต อนาคตวอลเลย์บอลของเวียดนามคงจะถอยหลัง มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบในเรื่องนี้ว่า เห็นได้ชัดว่าการฝึกซ้อมในระดับเยาวชนของทีมชาติไทย และเยาวชนของเวียดนามมันแตกต่างกันมาก พวกเขามีความเป็นมืออาชีพ และฝึกฝนอย่างเข้มข้นในทุกช่วงเยาวชน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เยาวชนของทีมชาติเวียดนามอ่อนแอเหลือเกิน มันคงเป็นเรื่องที่ตลกที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต่างพากันพูดว่า เวียดนามจะเอาชนะทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ชาวไทยต้องขอบคุณเวียดนามนะ ที่จัดการแข่งขันดีๆ แบบนี้ให้กับทีมเยาวชนของพวกเขาได้พัฒนา แต่กลับกันทีมเยาวชนเวียดนามกำลังทำอะไรกันอยู่ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า ฉันก็คิดเอาไว้อยู่แล้ว ผลการแข่งขันมันจะต้องจบแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกสำหรับทีมเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวเวียดนามคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด จะต้องเปลี่ยนโค้ชอย่างเร่งด่วน ถ้าอยากให้วอลเลย์บอลเวียดนามนั้นพัฒนาให้ดีกว่านี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยทีม EstCola เอาชนะทีมเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ไปได้ในการแข่งขัน VTV Cup สองพันยี่สิบห้า กลุ่ม B เกมที่ สอง ที่ประเทศเวียดนาม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K